สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคสพารวย Channel ครับ มื้อนี้แอดกับพาพี่พาน้องมา พิธีบวงสรวงหล่อพระครับ ที่วัดเกาะแก้วนาคีนาคาครับ ซึ่งนำทีมโดยปูนาครับ แน่นอนครับพี่น้อง FC ครับมื้อนี้ต้องมีที่เด็ดแน่นอนคือ มาลุ้นเลขหางประทัดด้วยกันครับเอาจังใดก็ตามแอดมาเด้อครับพี่น้อง FC ครับไปฟังไปเบิ่ง
สีจงแผ่บารมีให้กับพี่น้องทั้งหลายที่มารวมพิธีในวันนี้ทุกคนทุกคนก็เถิด
ว่ามื้อนี้เลขหางประทัดเพิ่นสิได้ตัวใดครับ ตามแอดมา
สาธุ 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 ต่อไปข้าพเจ้าจะได้เชิญเทวดาทั้งแปดทิศให้มาสถิตสถาพรณสถานที่แห่งนี้ ปาริมัติสังทัตตระโถจะมหาราชาพิสาภาเกเตปีตุเหอนุรักตุอโรคเยสุเขนะจา อัครยสมิงคันธโพจะมหาราชาพิสาภาเกเต ปีตุเหอนุรักตุอโรคเยสุเขนะจา ทักขิณาพิราโกจะมหาราชาพิสาภาเกเตปีตุเหอนุรักตุอโรคเยสุเขนะจา อัครยสมิงเทวจะมหาราชาพิสาภาเกเตปีตุเหอนุรักตุอโรคเยสุเขนะจา ปัจฉิมวิรูปโคจะมหาราชาพิสาภาเกเตปีตุเหอนุรักตุอโรคเยสุเขนะจา อาทิปติสมิงนาโคจะมหาราชาพิสาภาเกเตปีตุเหอนุรักตุอโรคเยสุเขนะจา อุตรสมิงกุเวโรจะมหาราชาพิสาภาเกเตปีตุเหอนุรักตุอโรคเยสุเขนะจา อิสันสมิงสัพพะจะมหาราชาพิสาภาเกเตปีตุเหอนุรักตุอโรคเยสุเขนะจา ได้บ่บัด ลองฟังเบิ่ง เมื่อข้าพเจ้าได้อัญเชิญเทพดาทั้งแปดทิศมาสถิตสถานพรแล้วลำดับต่อไปข้าพเจ้าจะเชิญมหาราชทั้งสี่ทิศให้มาสถิตสถาพรและร่วมอวยชัยในวันนี้ ปริมัญจทิสังราชาทัตตรโสประสาสติคันธพนังอธิปติมหาราชายายสิโสปุตตาปิตัสสภาโวอินทมาภระอิทธิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยะยสิโนโมทานามาอัตถังสุ ท้าวทัตตรัตเป็นท้าวมาราชผู้มียศผู้เป็นใหญ่แห่งคนธรรพ์ทั้งหลายเป็นเทวราชผู้ปกครองทางด้านทิศตะวันออกแม้เทวดาผู้เปรียบเสมือนบุตรของพระธรรมมีนามว่าอินทกะเหมือนกันหมดล้วนแต่มีกำลังมากมีฤทธิ์มีอานุภาพมีรัศมีต่างก็มีความยินดีได้มายืนอยู่ในทิศของท่านแล้ว ทักขินันจะพิสังราชาวิโหตาภาษาสติอุมพันธานังอธิปติมหาราชายายสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามาวลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยายสิโนโมทานามาอัฏฐังสุ ท้าววิรุฬหท้าวมหาราชเป็นผู้มียศผู้เป็นใหญ่แห่งกุมพันทั้งหลายเป็นเทวราชผู้ปกครองทางทิศใต้แม้เทวดาผู้เปรียบเสมือนบุตรของท่านเป็นอนามากมีนามว่าอินทกะเหมือนกันหมดล้วนแต่มีกำลังมากมีฤทธิ์มีอานุภาพมีรัศมียศต่างก็มีความยินดีได้มายืนอยู่ในทิศของท่านแล้ว ปัจฉิมันจากที่สังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายาจสิโสปุตตาปิตัสสะภาคโวอินทนามาวะพระอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยาจสิโนโมทานามาอัฏฐังสุ ท้าววิรุฬหเป็นท้าวมาราชผู้เป็นยศผู้เป็นใหญ่แห่งพญานาคทั้งหลายเป็นเทวราชผู้ปกครองด้านทางทิศตะวันตกแม้เทวดาผู้เปรียบเสมือนบุตรของท่านเป็นอันมากมีนามว่าอินทกะเหมือนกันหมดล้วนแต่มีกำลังมากมีฤทธิ์มีอานุภาพมากมีรัศมีมียศต่างก็มีความยินดีได้มายืนอยู่ในทิศของท่านแล้ว อุตรจักรสังราชากุโรตาปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายาจสโสปุตตาปิตัสสะภะคะโวอินทนามาภลาอิทธิมันโตชุติวันโตวันนมันโตยาจสิโนโมทะนามาอัฏฐังสุ ท้าวกุเวรราชหรือท้าวเวสสุวรรณเป็นท้าวมหาราช ผู้มียศผู้เป็นใหญ่แห่งยักษ์ทั้งหลายเป็นเทวราชผู้ปกครองทางด้านทิศเหนือแม้เทวดาผู้เปรียบเสมือนบุตรของท่านเป็นนาคมีนามว่าอินทกะเหมือนกันหมดล้วนจะมีกำลังมากมียศมีอานุภาพต่างก็มีความยินดีได้มายืนอยู่ในทิศของท่านแล้ว เรียบร้อยครับ ต่อไปให้พี่น้องตั้งใจ ยกอันนี้เด้อมาเนี่ยคำพูดเนี่ยอธิษฐานและให้ว่าตามผู้นาคไปเรื่อยๆ คันเสียคิดจะเป็นคนสิเขาดัง ให้อธิษฐานเอาตั้งนะโมสามจบดังๆพร้อมกัน นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัส สะ คำว่าบุญบุญบังเกิดและเกิดผลที่ได้ร่วมกันร่วมกัน ศรัทธาญาติโยมพี่น้องทั้งหลายหลังไหลมากขอบคุณขอบคุณเด้อ พี่น้องชาวโนนสำราญ บ้านหนองย่าบ้านโนนสัง ตลอดถึงบ้านใกล้บ้านไกลที่มาร่วม
ครับโอ้ยจะแม่น
พิธีเททองหล่อองค์พระประธาน
ศรัทธาบุญเพิ่นหลายครับพี่น้อง
ปางมารวิชัยวันนี้นะครับผม
มื้อนี้เป็นงาน พี่น้องแต่ละคนมาก็ใส่แมสใส่หน้ากากป้องกัน โควิดกันเบิดสุผู้สุคนนะครับเนาะ
ให้เบิ้งครับต้นให้เบิ้งต้นสวรรค์แล้วกันครับบัดนี้ ใช่ มันหนูกัดของข่อยมันน่ะมันดังออกห้องแวน เฮ็ดไม่อยู่ โอ้ยข่อยบ่บอกแห้งนี่มึงออก เดี๋ยวบ่เจ้าป้อให้แค่ข่อย ดูต้นสวรรค์นะครับต้นสวรรค์
ระวังเงินใบ
เบิ่งเป็นไงครับเป็นไง
ระวังไฟใหม่เงินปากเด้อคณะกรรมการไปเบิ่งเด้อ
นี่แหละครับคือสายท่านบุญหลั่งไหลเข้ามาครับเกาะแก้วนาคาเกาะแก้วนาคีเมืองปูเมืองยา
ไปเบิ่งแน่ระวังเด้อ ไฟใหม่เงินเด้อพี่น้องเด้อเป็น
มาลักโลก
ใจเด้อพี่น้อง
ครับบ้านดับปี
ครับสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งจุดต่างๆเนาะครับเนาะพี่น้อง
มา ร่วมและร่วมของชาติพี่น้องมาใส่ใจ ปัจจัยที่ไปสบาย
ครับปักกันอันนั้นก็ได้ครับเด้อ พอไปปักพุ่นปักนี่ก็ได้นะครับเด้อเงินนั่นครับ เดี๋ยวเพิ่นมีกรรมการวัดเพิ่นมาเก็บเอาแล้วครับ ครับปักตาม หมักไม้หมักไหลไปนะครับเด้อบายสีบ่จำเป็นบ่ต้องปักก็ได้ครับมันอยู่สูง
เอาไปเตรียมร่วมต้นเดียวเลยครับ
ครับไปเสียบรวม มันเพิ่นสิได้เช็ค
ข้างหน้าครับสองต้นนะครับต้นเสียบต้นมันอยู่ข้างหน้าครับ
โอ้วานอยู่หุบเขาครับพี่น้อง ไปบางเดียวคนมันอังหลายพอเพิ่นก็เลยเสียบไป นี่ครับประทัดครับทารุ่นเลขหางประทัด
ปูเฟี้ยงนำโชค
ครับสวัสดีครับ
มาด้วยกัน
หลงทางที่ปู
หลงทางหลงทาง
ปูเดียนไส้หลงทาง
โอ้ปูสิริผ้าหลงทาง
ครับปูนี่แหละครับปูเดียนไส้
ผ้าหลงทาง
ปูเดียนไส้เฮาหลงทางยันเลขหลงหน้าหลงหลังอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าปีนกันเอาครับ มาว่าหลงทางมาว่าอยู่รอบประทัดบ้านนี่
หรือว่าไม้มงคลต่างๆพี่น้องเนาะใครยังไม่มีไม้ไม่มีอะไร ตั้งมัด ถือว่าได้หลาย
โอ้ใจสิขาด
ใช่
โอ้
กินน้ำไปเหรอ
ใจสิขาดควร เศร้าแงบแงบพระอาจารย์เอ้ยควรยังไร
โอ้ขอบคุณขอบคุณศรัทธาญาติโยมพี่น้องปองไปทั้งหลายเด้อ
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็ได้มาแล้วครับเลขหางประทัดครับ ในงานบวงสรวงวัดเกาะแก้วนาคีนาคาครับ 38452 เป็นตัวเลขที่งามครับพี่น้องครับเอาไปวิเคราะห์นะครับเด้อไปตัดเอาตัดสื่อเอาครับกับโบกีตัวครับ ผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อครับพี่น้อง FC ครับตัวเลขทุกตัวครับมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดครับ ให้วิเคราะห์ให้ดีๆก่อนที่พี่น้องสิลงทุนครับการลงทุนมีความเสี่ยงครับ ให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ สำหรับคลิปนี้คือเฉพาะแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีกันทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อให้รวยๆเฮงๆครับ ให้มีเงินเหลือกินเหลือใช้ครับเหลือกินเหลือเก็บครับเพิ่นว่า ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะครับพี่น้อง FC ครับ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการครับให้มีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ